สวัสดีครับทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินไข่หลัง <laughs> มันกินโดนเติบแล้วไข่หลังอันนี้ไข่หลังวัวนี่พี่น้องเด้อมันไข่หลังหมูเด้นี่สดๆเลยไปมื้อเช้านี่ไปอุดรมื้อเช้าไปซื้อมาขาแวะก็เลยซื้อมามันผักกาดหญ้าพี่น้องเคียงเนื้อมาจวดกันโลดเอาตอนแดงๆนี่ก่อนเลยเพิ่นแล้วอือเพิ่นแล้วสิ้นจีนะพี่น้องสิ้นจีผู้ใดเอาขาวๆออกก็เอาออกได้นะพี่น้องแต่ว่าผมบ่เอาออกมันกินได้เลยอืมอืมโซ่เลยก็ยังว่าอย่าโซ่เลยอื้อหืออืมแซ่บเลยผมอืมหมกนี่ต้องเอาออกนะหยาบอืมพิษสูตรแล้วครับโอ้ตายตายตายอืมอืมอืมแกหนอนพร้อมอืมอืมต้องเอาออกจังซี่พี่น้องนี่อืมเนี่ยอืม อืม ต้องซดต้องซด อื้อหือ อืม งามงาม อืม พันผัก บ่ได้สั่นเด้ เขย่าซื่อ อื้อหือ อืม พี่น้อง พิสูจน์ อืม อืม ว่าเฮ็ดแจ่วมันข้น ได้เพี้ยมันหน่อยกูเทื่อเด้อ อืม มันถือไปเฮ็ดหยัง อืม มันก็สิกินง่ายพี่น้อง เอามันมันออก อืม เพิ่นเพิ่งแกะออก เพิ่นเชือดนั่นล่ะ อืม อืม เออ ตัวนี้ เอาออกเนี่ย อืม อีกคำหนึ่งก็เบิดพี่น้อง อืม มันยาวบ่ มันสดดี อืม